ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วแล้วก็ตอนนี้น้องน้องทอมมี่ก็มี listing อยู่หลายรายการแล้วเนาะมีแบบมีกี่รายการยังไงบ้างคะ
อืมปัจจุบันก็ ปัจจุบันนี้มีอยู่ห้ารายการครับ ก็ ห้ารายการก็เป็นการที่ได้จากการโทรหมดเลยครับผม โทรโทรผ่านเว็บไซต์นะครับ ไม่ได้ไปแบบไปหาตามหน้าบ้านอะไรเงี้ยครับ ก็คือ
หาเบอร์
โทรหาจาก ใช่ครับ หาจากเว็บไซต์หมดเลยครับพี่
อืมตอนนี้มีห้ารายการมูลค่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ ดูแลอยู่ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าล้านครับ
โหยี่สิบห้าล้าน
มูลค่ารวมทั้งหมด ใช่ครับ
เห็นไหมคะทุกคนน้องทอมมี่นะคะ อายุแค่ยี่สิบสามปีนะคะโอ้ยน้องเล็กที่สุดของเราตอนนี้มีทรัพย์สินนะคะ มีมีทรัพย์ที่ดูแลในพอร์ตอยู่นะคะ ต้องยี่สิบห้าล้านแล้ว แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ได้แบบว่ามีการปิดการขายไปบ้างหรือยังคะน้องทอมมี่
อืมการขายก็มีตอนนี้ก็เพิ่งมีไปเคสหนึ่งครับ ก็คือเป็นเป็นเคสแรกของผมเลยครับ ก็คือ เป็นทาวน์เฮาส์อยู่ตรงอ่าสินทวีวิลล่าครับ ตรงซอยพระรามสองสี่สิบสามครับ
อืม
เคสนี้ก็เป็นเคสที่ ที่ แรกก็ไม่คิดว่าจะขายได้เหมือนกันครับผม
นัด เล่าหน่อยเล่าหน่อยเป็นยังไงคะเล่าแบบว่าตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก็ พอดีเคส บ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นเจ้าของนะครับ อยู่ทาง ที่มีอำนาจในการขายนะครับก็คืออยู่ต่างประเทศนะครับ
อืม
เป็นเขาก็ ไม่สามารถขายด้วยตัวเองได้ เขาจึงต้องให้ทาง นายหน้าเป็นคนดูแลการขายให้นะครับ
อืม
เพราะบ้านหลังนี้ครับ มันเก่ามากเลยคือเขาซื้อมาเนี่ยครับพี่หลิน เขาไม่เคย
เก่าเก่าเก่าขนาดไหนลองอธิบายให้เห็นภาพ
คือซื้อมาครับยี่สิบปีอะครับ ไม่ไม่เคยอยู่
อ๋อ
ไม่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้เลยครับ แล้วก็ไม่เคยเข้าไป ดูแลอะไรเลยครับ คือเข้าไปเนี่ยคือแบบ
อืม
น้ำไฟก็ไม่มีแล้วครับ ดานก็ทะลุน้ำก็รั่วอะไรเงี้ยครับ
อืม เอาแล้วแล้วแล้วเขาอยู่ต่างประเทศเราติดต่อเขาได้ยังไงคะ
ประตู แล้ว อ่าพอดีว่า ผมก็คุยกันผ่านทางไลน์อะครับ
ค่ะ
คุยคุยผ่านทางไลน์แล้วก็ให้ข้อมูลอะไรเงี้ยครับ ว่า เราเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับ ครับผมเขาก็ อีกอย่างเขาก็รู้เขาก็รู้จักแบรนด์ RE/MAX ด้วยครับ เพราะว่า อเมริกาก็มีแบรนด์ RE/MAX อยู่
อ๋อ
ใช่ใช่
ค่ะโอ้ย ดูแล้วค่ะก็แบรนด์เราที่อเมริกาเราก็ดังอยู่เนาะเขาก็รู้จักก็เลยฝากขายใช่ไหม
ใช่เขาก็เลยตัดสินใจฝากขายกับเราครับผม
ค่ะแล้วพอเรารับบ้านมาขายแล้วยังไงคะ
อ่าเสร็จ รับบ้านมาขายนะครับ หลังนี้นะครับ ผมก็เริ่มทำการตลาดโดยการ แบบดั้งเดิมครับ <laughs> ก็คือติดป้ายครับติดป้ายรอบทรัพย์ครับ เริ่มจากติดป้ายรอบทรัพย์
ติดเองไหมน้องทอม
ผมก็ หลังนี้หลังนี้ติดเองครับผม
อืม
หลังนี้ก็ เข้าจาก ผมติดตั้งแต่หน้าปากซอยเลยครับเดินจากซอยสี่สิบสามครับทะลุเข้าไป ติดป้าย
โอ้เดินติดเลย
ใช่ใช่ครับ
เท้าติด
ระยะทาง ระยะทางก็สองสองกิโลครับพี่หลิน
ค่ะ
ก็เดินติดมานั้นก็ ตั้งแต่บ่ายครับก็ยันยันเย็นก็ถึง เสร็จครับ ก็
อืม
เสร็จแล้วก็จากนั้นก็ ติดได้ไม่นานนะประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มจะมีคนโทรเข้ามาแล้วครับเริ่มโทรเข้ามา
ค่ะ
อ่าครับผม ลูกค้าท่านนี้ครับก็ โทรมาในเดือนที่สี่ครับ โทรมาโทรมาในเดือนที่สี่เพื่อจะขอดูบ้าน
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็อ่าเข้ามาดูบ้านครับผมเข้ามาดูบ้านจริงๆแล้วก็มีการ ต่อรองราคาเขาก็ต่อรองผ่านผม
อืม
ผ่านผมผมก็ครับผม
งั้น แล้วพี่ถามหน่อยน้องทอมมี่ไม่เคยขายของเลยอ่ะไม่เคยต่อรองราคาอะไรเลยอ่ะแล้ว
ครับ
แล้วคุยยังไงอ่ะคุยเป็นเหรอลูกค้าต่อราคาแล้วเราดิวยังไงคะ
อ๋อก็ คือผมก็จะบอกว่าก็ อ่า ลองเสนอมาก็ได้ครับแบบว่ามีในใจมีราคาแบบในใจเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยว
อืม
ผมจะลองไปคุยให้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้า อ่าถ้าถ้าได้ไงเดี๋ยวผมก็จะมาบอกแล้วก็ ถ้าผมก็แบบไม่ได้ไม่ได้รับปากนะครับว่าจะได้ราคานี้หรือเปล่าแต่ผมก็จะไปคุยให้เต็มที่อะครับคุยให้ดีที่สุดเงี้ยครับผม ก็ประมาณประมาณนี้ครับพี่หลิน
ค่ะ อืมแล้วตอนเจรจาต่อรองได้มาแบบปรึกษาทางหัวหน้าทีมอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อก็ ปรึกษาตลอดเลยครับก็คือผมก็ก็ไม่รู้ว่ากลัวจะผิดเนี้ยครับเวลาเขา เขาต่อรองมาผมก็ผมก็ต้องโทรไปถามทางหัวหน้าทีมครับก็คือโทรหาพี่อ้อก่อนว่า อ่า
ยังไงดี
ใช่ผมผมควรจะไปบอกกับทางเจ้าของยังไงดีให้มันแบบ ให้เขายอมรับได้ให้เขาแบบมันดูซอฟต์ที่สุดเลยอย่างเงี้ยครับผม
อืมค่ะ
สุดท้ายก็โอเคครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็คือ สุดท้ายก็จบตกลงกันในราคาที่ทั้งสองฝ่ายพอใจครับ
ค่ะแล้วก็ไปถึงก็ถึงตอนโอนเนาะพาลูกค้าไปโอนโอ้ยเห็นว่าเคสนี้ก็แบบว่า มีเรื่องราวเยอะแยะเหมือนกันใช่ไหมน้องทอมมี่ เป็นเป็นยังไงบ้างคะตอนวันโอน
อ๋อวันโอนนะครับวันนี้ก็ วันโอนนี่ก็ลุ้นมากเลยครับเป็นวันที่ตื่นเต้นมากเลยเนื่องจากเป็น อ่าเคสแรกด้วยนะครับแล้วก็ อ่าอีกอย่างนะครับทั้งสองเป็นมันเป็นวันสุดท้ายของอ่าของสัญญามัดจำอะครับคือเขาโอนกันวันสุดท้ายเลยคือถ้าพลาดวันนี้ก็จะต้องโดน ต้องเสียค่าปรับให้กับทางผู้ผู้ซื้อนะครับ
อื
แล้วก็ที่ยากที่มันอ่ายากกว่านั้นก็คือ ทั้งสองฝ่ายครับ มอบอำนาจในการซื้อการขายอะครับ
ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ เคสนี้ก็คือ มอบอำนาจทั้งคู่เลยครับพี่หลิน
โอ้โหไว้ใจน้องทอมมี่มากๆเลยอ่ะ แล้วน้องทอมมี่ทำไงอ่ะ
ก็ โอเคสนี้ก็ผมผมก็ต้องอ่าปรึกษากับทางพี่อ้อเลยครับ ให้ ให้แบบมัน เป๊ะที่สุดอะครับ ต้องเตรียมเอกสารให้มันแม่นยำที่สุด เพราะว่ามันพลาดไม่ได้แล้วครับ วันนี้
วันสุดท้ายแล้ว
ก็ทางพี่อ้อก็ช่วยช่วยเตรียมเอกสารให้ช่วยเช็คเอกสารให้ ให้มัน มันไม่พลาดนะครับ เคสนี้ ซึ่งก็ และและอีกอย่างก็คือทางผู้ ผู้ขายอะครับ เปลี่ยนชื่อมาแล้วประมาณห้าครั้ง ครับ
โอ้โห
เอกสารก็เลยจะเยอะกว่าปกติเป็นพิเศษนะครับ
อืมเนาะเพราะมันจะยากตรงช่วงเรื่องลายเซ็นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะตอนเราไปโอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับพี่หลินก็ แต่ว่าเคสนี้ก็ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เพราะว่ามีทางพี่อ้อพี่หนึ่งคอยช่วยเหลือครับทางทีมงานก็ทีมงานรีแม็กซ์ทุกคนนะครับก็ช่วยดำเนินการเป็นอย่างดีเลยครับ
อืม อืมจนเราก็แบบว่าโอนบ้าน
เคสนี้ถึงผ่านไปได้ด้วย
บ้านได้สำเร็จ
ใช่ใช่ครับ